สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคัทลีศรีพรรณโชว์ค่ะ
รู้ดีทุกเรื่อง
คุยเฟื่องทุกอย่าง
เพียงแค่บอกเรา
คัทลีศรีพันโชว์ตบมือ
ศรีพันโชว์สวัสดีค่ะ เอามา ประกวดสโลแกนใหม่ของรายการผ่านทางแฟนเพจ
ขอหน่อย ขอให้ช่วยเราหน่อย
รู้ดีทุกเรื่องคุยเฟื่องทุกอย่างรู้กันแต่เรา <laughs> มีอะไรไม่บอกงี้
แต่รู้กันแต่เราหมายถึงเรากับคุณผู้ชมทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
เราแล้วถ้าช่องอื่นเขาอยากมาดูล่ะ
โอ้ยเนี่ยเอาประกวดมาส่งมา
เอาส่งมาเลยหากิจกรรมทำกันดีกว่า
หาสโลแกนให้มันไอ้นี่หน่อย
วันนี้คุณแหม่มกับคุณอ้นจะพูดเรื่องอะไรคะมี SMS ส่งมาสดๆเลย
โอ้ยตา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 ย
ส่งมาในมือถือเรา
คืออันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับทุกบ้าน
แล้วคุณผู้ชมมันแซบแสบถึง ขาขวาเลยอะ
ของพี่ขาซ้าย
สองขา
เส้นเอ็นสองเส้นที่อยู่ข้างหลังส้นเท้า
รวมไปถึงน้ำหล่อเลี้ยงหัวเข่าก็แซบ
โอ้ยมันคือเรื่องอะไรขออนุญาตพูดเป็นภาษาชาวบ้านที่เราพูดกันเลย
ค่ะ
เป็นหัวข้อเกี่ยวกับแม่ผัวลูกสะใภ้ มันจี๊ดมันจี๊ด
วันนี้จะแยกแยะให้เห็นภาพเลยว่ามุมมองของแม่สามีหรือแม่ผัวเนี่ยนะคะและมุมมองของเราและวิธีแก้ไขที่จะให้อยู่ร่วมกันได้
ค่ะ อย่างสันติ
แซบถึงทรวงทบวงกรม
แต่ว่าขอเอ่ยก่อนว่าทางของเราเนี่ยโชคดีไม่มีปัญหากับแม่สามี
ใช่
ของคุณแม่สามี
โชคดีเราไม่มีแม่สามี แต่คำถามที่ว่าถ้าเรามีแม่สามี เราต้องมีปัญหาละเพราะเราเป็นคนที่อะไรชอบมีปัญหา
<laughs> ชอบนำปัญหามาเข้าตัว
เงินไม่หา
หาแต่เรื่อง
หาแต่เรื่องนี่คือสโลแกนของอ้นศรีพรรณเดียวเดียว
เงินไม่หาหาแต่เรื่อง
หาแต่เรื่องชอบมาก
แต่เดี๋ยวก่อนประเด็นก็คือว่ามีทั้งมุมมองอย่างที่อ้นบอกนะคะมุมมองของแม่สามีแล้วก็มุมมองของลูกสะใภ้แต่ทำยังไง มาผสานกันแล้วก็ให้อยู่กันอย่างได้อย่างมีความสุขแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่ต้องเป็นฝ่ายยอมคือใคร
ใช่ ใครล่ะ
ลูกสะใภ้
ไม่เอายอมไหมอ่ะ อ๋อนึกออกแล้ว ไม้แก่ดัดยาก
ใช่
ไม้แก่มากยิ่งดัดยากมาก
ถูกต้อง
เราต้องดูระดับ วอลลุ่มหรือเลเวลของแม่สามีเราก่อนถ้าแม่สามีเราอายุ24โอเคยังพอดัดได้นะ
ค่ะ แม่สามีอายุ4มีลูกตอนอายุเท่าไหร่หรอ
7
ว้ายพระผู้เยาว์
ซึ่งไม่มีหรอกพูดเล่นคือแม่สามีเอาพูดถึงว่าท่านเป็นอาวุโส
ใช
เราจะไปงัดกับท่านทำไม
่ ไม่ควรเราเด็กกว่าเราด้อยกว่าทุกอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ขนานไปด้วยกันกับคุณแม่สามี
ไม่ซีกงัดไม่สูงไม่แซบ ยอมไปก่อน
ถูกต้อง
เอาแต่มาดูก่อนมุมมองของแต่ละข้างว่าเป็นยังไง
ขออนุญาตเริ่มที่มุมมองของแม่สามีก่อน
นี่ไปสัมภาษณ์มาเลยไหมคะ
นะคะ สัมภาษณ์โอ้โหเราทำนี่เลยเราเขาเรียกว่าอะไรนะทำ questionnaire ทำโพลไปตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสยามสแควร์ไม่ว่าจะเป็นอะไรอ๋อแม่สามีไม่มาสยามสแควร์นะ
จ้ะ จันเกษมโพเอางี้
เอแบบโพล
หอการค้าโพ
โอเคทุกโพลที่มีอยู่เรามารวมกันตรงนี้
ทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาล่าโพ
ไม่มี
อ๋ออันนั้นเทเลทับบี้
โอ้แต่ละนางย้อนวัยว่ะ มุมมองของแม่สามีนะคะข้อที่หนึ่งเนี่ยคิดว่าสะใภ้มาแย่งความรักจากลูกชายไป
แม่เขาไม่ได้แย่งแต่เขาต้องมีครอบครัวโอเคป่ะโอ้แม่นี่ เดี๋ยวจะตีกับเดี๋ยว
นี่ไง
คุณแม่ดูอยู่คุณแม่ก็จะหาว่าเข้าข้างอีกอ่ะเดี๋ยวเราจะสะท้อนอ่ะสมมุติว่าคุณแม่พูดถึงเรื่องมุมมองของแม่
ของคุณแม่สามี
แต่เราจะเป็นสะใภ้ตอบโต้นะ
สบายตอบโต้นะคุณแม่เนี่ยหลายๆท่านหรือบางท่านอาจจะโดยไม่ได้ตั้งใจคิดว่ามาแย่งความรักจากลูกชายเหมือนสมมติพี่แม็กแล้วอยู่ๆอ้นมาแล้วบอกอ้าวปกติแม็กรักพี่อยู่แล้วแล้วเนี่ยกลายเป็นมาแย่งความรักที่แม็กมีให้พี่ไปรักอ้น
โอเคอ่ะ แม่คะไม่ได้แยกค่ะมีแค่ความรักอีกก้อนหนึ่งเพิ่มเข้ามาค่ะทุกคนก็รักลูกแม่ไงคะไม่ดีเหรอคะ ลูกแม่ก็รักหนูหนูก็รักแม่และลูกแม่ด้วย happy ไหมคะแม่
Happy
หยุดค่ะแม่ข้อต่อไปค่ะแม่
น่ากลัวมากลูกสะใภ้คนนี้
ค่ะ
ข้อที่สองนะคะกลัวว่าลูกสะใภ้จะดูแลลูกชายตนเองไม่ดีอันนี้จริง
คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะ
ค่ะ
คือถ้าหนูเลือกแล้วเนี่ยนอกจากเขาดูแลหนูแล้วหนูก็จะดูแลเขาให้ดีๆถ้าดูแลไม่ดีแม่เอาคืนไปเลยค่ะ
ว้า
แต่แม่ต้องไม่อคตินะคะแม่ฟังอยู่ปะคะแม่ แม่ต้องไม่อคตินะคะแม่เกลียดหนูหรือเปล่าแม่ต้องพูดก่อน
แม่ไม่ได้เกลียดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้ที่แม่ได้ยินเสียงวีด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 เนี่ยตะโกนใส่ลูกชายแม่เนี่ยทำไมมีบ่อย
เสียงหนูหรือเปล่าแม่เช็คดีๆ
ว้าย
แม่เห็นว่ามันเสียงนั้นมันออกมาจากการกระพือปากของหนูหรือเปล่าคะแม่แม่ก็ไปฟังแม่บ้านเหมาไงแม่ก็ไปฟังพี่สายเล่ายายสายก็สื่อนี่คะแม่ <laughs> เปลี่ยนแม่ก็ไปฟังพี่ลำไยเล่าให้ฟังอ่ะแม่เคยเห็นไหมว่าวิทวิทวิทนั้นออกจากปากหนู
อันนี้มุมของแม่แล้วก็ลูกสะใภ้นี่ก็ย้อนนะแต่เดี๋ยวจะมีมุมลูกสะใภ้ให้เข้าใจด้วย
ให้แม่ย้อน
ให้แม่ย้อนเหมือนกัน
จ้ะ
ข้อที่3ลูกสะใภ้ทำอะไรไม่เป็นเลย
แม่คะหนูว่า
ไม่ทำงาน
เมื่อวานหนูว่าเก็บรองเท้าใส่ตู้แล้วนะหาว่าหนูทำอะไรไม่เป็นล่ะ แม่ต้องการจะแม่ต้องการให้หนูทำอะไรบ้างแม่เอ่ยมา
เอาอย่างนี้ดีกว่าขอเป็นแค่ผู้อ่าน
เอาแล้วใครจะมาเป็นอีกฝั่งนึงล่ะแล้วก็เป็นสองฝั่ง
อ๋องั้นอย่างนี้ได้ไหมโอเคงั้นน้องต้องเล่น2 ตัว
เอานี่เป็นผู้กำกับไงโอ้เหนื่อยอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เล่นเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวพอเป็นในมุมของลูกสะใภ้หัวอกลูกสะใภ้ปั๊บหนูเป็นแม่สามีนะ
อะไรเหมือนเดิม ก็ใช่ไงก็เอา
อ๋อโอเคโอ้
ยกโคนเลย
ยกโคนยกโคนโอเคโอเคโอเคลูกสะใภ้ทำอะไรไม่เป็นเมื่อกี้บอกเก็บรองเท้าแล้ว
แม่ต้องการจะให้หนูทำอะไรล่ะคะแม่พูดก่อนเดี๋ยวหนูจะได้รู้ว่าหนูทำได้เปล่า
คือก็ไม่อยากให้ตื่นสายตื่นเที่ยงมาเสร็จปุ๊บลูกสะใภ้ก็เล่น Facebook เล่น Facebook แล้วก็ไม่เลี้ยงหลานไม่เลี้ยงลูกตัวเองแล้วก็ถึงเวลาก็ส่งคนรถกับพี่เลี้ยงไปรับอะไรเงี้ยไม่ได้
เอาแม่นี่จับผิดแล้วดูจากกล้องวงจรปิดปะเนี่ยรู้ได้ไงทำไมรู้ละเอียดจากบ้านหนูอย่างเงี้ยเอาแต่ว่าลูกแม่ก็ยังไม่ได้ว่าอะไรหนูเลยเนี่ยค่ะเขาก็ยังโอเคที่อยู่กับหนูได้แต่แม่เดือดร้อนเองเปล่าแม่ไปกินข้าวป่ะแม่ป่ะ วันนี้มีผัดบวบกับกุนเชียงกินกุนเชียงเยอะๆเลยจะได้จุกจุกจุกเลือดไขมันจุกไปเร็วๆเลย
ไขมันจุกเส้นเลือด ร้ายจริงๆอ่ะต่อมานะคะทำนู่นก็ไม่ได้ทำนั่นก็ไม่ได้
หมายถึงมุมใครคะแม่
มุมของแม่สามี
แม่จะทำอะไรอ่ะแม่พูดมาแม่จะมานอนตรงกลางระหว่างเราสองคนมันก็ไม่ได้ป่ะล่ะแม่
ก็อยากจะไปเดิน
หนูก็ต้องการอยากจะไปทับบนตัวลูกแม่ด้วย
อ๋ออาจจะหมายความว่าเวลาเข้ามาอยู่ในบ้านปุ๊บลูกสะใภ้ก็จะมาเหมือนเป็นใหญ่แล้วก็
เป็น Executive Producer ของบ้าน
ใช่แล้วก็อ่ะให้คุณแม่อยู่ห้องนี้อันนี้อย่าทานอันนี้ไม่ดีอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะในมุมของที่แม่สามีจะเข้าใจรู้สึก
อ่ะงั้นปล่อยฟรีแม่ทำอะไรทำไปเลยเอาไหมล่ะ
ไขมันจุกเส้นเลือดเลย
แล้วแม่ไปโรงพยาบาลเองนะคะ เดี๋ยวหนูเรียกแท็กซี่ให้
เปรี้ยว
นี่
อ่ะต่อมาความต่างเรื่องรสนิยมและความเห็น
โอ้โหอันนี้เถียงไม่ได้จริงๆเรื่องรสนิยมอ่ะ
ต่อมาความต่างเรื่องรสนิยมและความเห็น
โอ้โหอันนี้เถียงไม่ได้จริงๆเรื่องรสนิยมอ่ะ
เนาะ
ก็หนูชอบใส่รองเท้าบูทแล้วก็กระโปรงทรงเออ่ะทำไมแม่ต้องให้หนูใส่เลกกิ้งกับเสื้อหนุนไหล่ด้วยอ่ะ
แรงที่กับเส้นหนุนลาย จริง
อย่าว่าแต่แม่สามีกับลูกสะใภ้เลยเรื่องรสนิยมไม่ว่าใครกับใครโอ้โหคุยกัน
อย่าเอามาเทียบกัน
บางคนก็ชอบใส่กางเกงยีนทรงเอเป็นแบบแล้วรองเท้าบูทขึ้นมาถึงตรงครึ่งแก้มเป็นเวสต์เวอร์จิเนียอย่างเงี้ย
โนมาเป็นเท็กซัสเลยนะ
ก็บางคนชอบแล้วเราจะไปให้บังคับเขาใส่เหยียบเบรกกับชุดหนุนไหล่สมัยแม่เราได้เหรอ
หรืออยากจะให้ใส่แบบคุมท้องอย่ามาใส่กางเกงรัดเลิศเดี๋ยวรัดท้องให้ใส่เป็นชุดมูมูไม่ไหวเชยมาก
แม่ หมู
โน
2485แล้ว
โอเคเข้าใจอันนี้เข้าใจนะสั่งแล้วไม่ได้ดั่งใจไม่ให้ใส่แล้วนะรองเท้าลากๆอย่างเงี้ยไม่ลากๆๆๆแล้วก็เสียงดังเนี่ยไม่ให้ใส่แล้วลูกสะใภ้เชื่อไหมไม่เชื่อก็ยังใส่อยู่
สั่งอะไรอ่ะ แล้วในมุมลูกสะใภ้ต้องยังไงเปลี่ยนเป็น flip-flop
เพื่อสุขภาพรองเท้าสุขภาพ
รองเท้าเพื่อสุขภาพเงียบๆเบาๆโอเคไม่ใส่เอาอย่างนี้สมมุติว่า เพื่อจะให้อยู่ด้วยกันได้อย่าถึงขั้นว่าไม่ใส่พอเราจะหักดิบไม่ใส่เลยก็ไม่ได้เพราะว่าเราอยากใส่
ค่ะ ถูก
สมมุติอยากจะใส่ slipper แฟลตแฟลตแฟลตแม่ไม่ชอบเสียงแฟลตแฟลตแฟลตนี้เลยเราก็เปลี่ยนเป็นโรลเลอร์เบลดไง
เสิร์ฟอาหารใน
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
หรือต่อหน้าคุณแม่ก็ไม่ใส่แต่พอถ้าเกิดสมมติไม่เจอคุณแม่
นี่ไง ก็เพื่อให้คุณแม่ไม่รำคาญถอดซะ
เชื่อฟังโอเคต่อมาแม่สามีเหม็นขี้หน้าลูกสะใภ้โอ้อันนี้ไม่รู้ช่วยยังไงแล้วล่ะ
ได้ปะล่ะ วันนี้แก้ไม่รู้แก้ยังไงต้องเปลี่ยนลูกสะใภ้ไง
เพราะว่ายังไงก็ไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ชอบหน้าก็ไม่ชอบคิ้วแบบนี้ก็ไม่ชอบปากแบบนี้ก็ไม่ชอบ
ก็ทำไมไม่บอกตั้งแต่ก่อนแต่งล่ะก็ฉันบอกแกแล้วแกก็ยังจะเอาอยู่ แต่สมมติเหม็นขี้หน้านี่เราต้องแยกกันอยู่แล้วให้แม่ไปอยู่บ้านเอื้ออาทรแล้วเราอยู่บ้านหลังใหญ่ๆก็โอเค
แม่ให้อยู่บ้านเอื้ออาทรน่ากลัวมากลูกสะใภ้คนนี้
แต่ถ้าเหม็นขี้หน้าแล้วอยู่ยังไงก็อยู่กันไม่ได้ต่อให้ทำบุญเก้าวัดก็จะบอกว่าเป็นคนไม่ดีพูดจริงๆน้องเคยน้องนะเพื่อนน้องอ่ะคือแบบโอ้โหคือเหมือนอยู่โรงเรียนประจำเลยอ่ะแม่สามีอ่ะขอนอนด้วยอ่ะขอมานอนในห้องนี่พูดเรื่องจริงนะที่พูดว่าถึงอาจจะถึงขั้นไม่ได้นอนตรงกลางแต่ว่า
ขวางไงคือขวาง เข้าไปอยู่ในห้องด้วย
มาอยู่ในห้องด้วยแล้วปิดแอร์6 โมงเช้า
ไอ้ปิดแอร์นี่เรื่องหนึ่งนะไอ้ที่มาอยู่ในห้องด้วยนี่มันไม่ได้มะ
ไม่ควรได้เลยอ่ะคือถ้าจะอย่างนั้นคือจริงๆแล้วผู้ชายก็เกี่ยวนะคนกลางอ่ะ
คนกลางสำคัญตัวสามีเนี่ยสำคัญหรือตัวลูกชายแม่เนี่ยสำคัญ
สามีก็เคลียร์แม่ไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวใจเย็นนะคะคนที่เป็นคุณแม่สามีทั้งหลายใจเย็นเดี๋ยวเราจะมาเข้าข้างแล้ว
รอสักแป๊บหนึ่งหรือรอไม่ได้คะรอได้
รอได้ค่ะคุณผู้ชม SMS มาบอกว่ารอได้สะใภ้ที่ตั้งตนเป็นใหญ่ในบ้านของที่แม่อยู่
มีไหมอ่ะ
มีไอ้มีมันมีอยู่แล้วล่ะ
ตั้งเป็นหัวหน้าเลย
บางทีก็คือ นึกออกไหมเราต้องให้เกียรติผู้ใหญ่เขาเป็นแม่สามีเขาอยู่กับลูกชายเขามาก่อนแต่ไม่ใช่มาถึงปุ๊บเราก็แบบล้างบางเลยจ้าแล้วก็ไม่เห็นหัวเขาอย่างเงี้ยมันไม่ได้
หรือมีมะก่อนแต่งงานนี่ก็คือทำคะแนนเลยไงเม้มปากเรียบร้อยค่ะค่ะไม่เป็นไรเอาแม่แม่อะไรซื้อของมาให้แม่นี่แต่พอหลังจากผ่านพิธีปั๊บมีลูกปั๊บมีอะไรโอ้โหตั้งตัวเป็นมีมะ
เหมือนเป็นคนละคนเลยนะคะมีใกล้ตัวเลยเนี่ยมีเพื่อนสนิท
มีเนาะ จ้ะ
เป็นเลยคุณแม่คะคุณแม่อย่างนี้นะคะคุณแม่อย่างนี้นะคะค่ะ
นี่คือก่อนเข้าพิธี
ก่อนเข้าพิธีแต่พอเริ่มแต่งงานปั๊บ คุณแม่อยู่นี่ทานอะไรอะคะ ท่าทางเปลี่ยนแล้วนะ
ชักสีชักสี
เมื่อมีลูก คุณแม่ทานไม่ได้นะนั้นนะคะคุณแม่เดี๋ยวมันไม่ได้เลยนะเดี๋ยว
ทำไมอ่ะแม่ทานแล้วมันจะไม่สบายเหรออ๋อเปล่าค่ะคุณแม่ทานไม่ได้เดี๋ยวมันหมดค่ะ
เออ
แย่งแม่ทานจ้า
มี ข้อสุดท้ายสำหรับในมุมมองของแม่สามีนะคะสะใภ้ไม่เคารพ
อันนี้หล่อนก็แข็งเกินหักได้ไม่ยอมงอ
ก็จริงบางทีนะนิดหน่อยผู้ใหญ่ยังไงเราต้องทำความเคารพเราก็ต้องแบบ เขาเป็นผู้ใหญ่อะ
ต้อมนี่คือสามีนะสมมติที่กำลังเล่นละครอ่ะ
ค่ะ จ้ะเล่นละครโอเคต้อมเป็นผู้ชาย
สมมติว่าจะไปดูละครเวทีกันวันนี้
ค่ะ
ต้อมจะไปซื้อบัตรละ ต้อมถ้าแม่เธอไปฉันไม่ไปนะ
โอ้โห
สงสารต้อมป่ะ
ใช่ถ้าเรารักต้อมเราต้องไม่เป็นอย่างนี้นะ
แต่ถ้าต้อมมีจุดยืนโอเคเดี๋ยวซื้อบัตรแล้วเดี๋ยวให้แม่ไปนั่ง300เรานั่ง 3,000 โอเคไหม happy ป่ะ
อันนี้ต้อมโนมาก
ต้อม no อ๋อต้อมก็ no เนาะ
เราจะไม่ต้องการต้อมเป็นสามีถ้าต้อมนิสัยแบบนี้โน
หรือต้อมบอกอ่ะเดี๋ยวให้แม่ซื้อบัตรไปดูกับกลุ่มแม่บ้านทอผ้าของแม่ แล้วเดี๋ยวต้อมไปดูกับ ชมด
ติ๋ว
ติ๋ว
ชะมด
มีแฟนชื่อชมด เอาไหมอ่ะชมด happy ปะล่ะ
แต่ถ้าเกิดชะมด happy แต่แม่อยากดูกับต้อม
อ่ะแม่งัดชมดแล้วบอกว่า
แม่ อยากดูกับต้อมด้วย
แม่จะนั่งกับต้อม อ่ะเดี๋ยวสมมุติเราเป็นชมดนะแม่มานั่งตักเลยค่ะ
จ้ะ อันนี้ก็หักเกินไป
ไม่เป็นไรแม่ อ๋อนี่ก็งัดกับแม่อีกไม่ดีเนาะ
คือไอ้แค่ดูละครเวทีมันไม่ได้แบบเลวร้ายไงก็ไปดูด้วยกันเราก็ได้ค่ะคุณแม่เราก็ช่วยดูแลช่วยประคับประคองคุณแม่เดินไปนั่งถึงที่
แต่ถ้าเราเป็นงูที่มีพิษเล็กๆอยู่
แอบ
ต้อมไม่เป็นไรต้อมไปดูกับแม่เหอะเราไม่ว่างวันนั้น เบาๆบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น
ถ้าเราแบบอึดอัดจริงๆที่จะต้องไปร่วมนั่งอยู่ใกล้ๆกับคุณแม่นะ
อยู่กับแม่แล้วเราก็ดีดข้าวสารอะไรของเราว่าไปในคืนนั้น
แล้วเราก็ไปดูกับแก๊งแบบว่าเพื่อนสมัยมัธยมอะไรก็ได้
ที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วยกันมาในมหาลัยก็ว่า
อาจจะสนุกกว่า
นี่ถ้าทำใจได้นะหมายถึงว่าเราก็ไม่ต้องไปงัดกับชมดเอ้ยไม่ใช่ชมดคือเราเนาะ
ถ้าไม่ซีเรียส อ๋องงแล้วไม่ทำไมงั้นกับแม่สามีแม่ของต้อม
มากับแม่ ตอม
โอเคจบในมุมมองของแม่สามีไป
แม่เขาเดือดแล้วนะสมมติเป็นฝั่งแม่
ตอนนี้แม่ก็โอ้โหพัดฟึบคราวนี้เรามา
ปับ
ต่อกันที่ลูกสะใภ้ดีกว่า ข้อที่หนึ่ง
อ่านให้น้องอ่านมาคุณแม่เป็นแม่สามีไงก็น้องอ่านในมุมของลูกสะใภ้ไงแล้วแม่จะได้ตอบโต้
ไม่เอาแม่ตอบโต้ไม่เก่งเหมือนน้องอ่ะ
ไม่เอาไม่เล่น เหมือนตอนเด็กๆก็เยอะแบบชวนให้เพื่อนเล่นแล้วเพื่อนไม่เล่นอย่างเงี้ยมันสะบั้นอารมณ์อ่ะ
<laughs> ไม่เล่นไม่เก่งเหมือนน้องไง
ก็ฝึกดี เอาดูหัวข้ออีกว่าจะเล่นดีเปล่า
เล่นยังไงไม่รู้งงเลยอะตามน้องไม่ทัน
เอาโอเคงั้นอ่านไป
ในมุมของลูกสะใภ้นะคะ ยายแก่นี่จุนจ้านโอ้โหอันนี้คิดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ท่านน่ะโอ้ตาดิฉัน มันตามันไม่ใสอ่ะ <laughs> ท่านอายุเยอะกว่าเราอาวุโสกว่าเราจะไปว่าท่านจุนจ้านได้ยังไง
คิดด้วยเหตุและผลว่าที่พูดหรือเตือนหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาอาบน้ำร้อนมาก่อน
คิดซะว่าท่านเป็นแม่เรา
อย่างที่ฝรั่งมันมีพูดไงคะเขาก็จะมีคำพูดว่า love me love my dog ถ้าเกิดจะรักต้อมก็ต้องรักแม่ต้อม
ก็ต้องรักแม่ชะมดก็ต้องปรับตัวแต่ถ้าก็ต้องดูนะต้องดูว่าขีดแม่เลยขีดขนาดไหนใช่ไหมล่ะ
ใช่ แม่ก็ต้องไม่เลยด้วย
แม่ก็ต้องไม่เยอะ
ใช่ต่อมา แรงมาแรงกลับ ต่อมา แรงมาแรงกลับถ้าแม่สามีแรงมาฉันแรงกลับ
ก็จะได้อยู่ด้วยกันไหมล่ะก็หักกันไปสักข้างหนึ่งอะ
ก็ถ้าไม่นึกถึงต้อม
เนี่ยทำไมกางเกงในมันม้วนเป็นเลข8อยู่ในตะกร้าล่ะเอาก็ยังดีกว่ามันอยู่นอกตะกร้าไหมคะแม่
ว้ายเลยาหรือเปล่าเนี่ย
สมมุติ นี่ไง ก็หนูก็ไม่ได้ให้มันม้วนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าแม่นี่คะสมมุติไม่ดีมะ
โอ้ตาย
เราก็ไปคลี่เลข8ให้เป็นเลข3แล้วก็เอาไปวางดีๆในตะกร้า
แต่เมื่อกี้อ้นพูดอันนึงดีคือให้นึกว่าเป็นคุณแม่เราแล้วเราจะทำกับเขาอย่างนี้ไหมเราไม่ทำอยู่แล้ว
นี่ไง เราไม่ย้อนอยู่แล้วอ้าวแล้วทำไมไม่ล้างจานปกติอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ล้างอยู่แล้วป่ะก็อย่างนี้ไงคืออันนี้คือไม่ดีใช่ป่ะ
อย่าไปงัด อย่าไปงัดอย่าไปงัด
คือจะไปงัดเราได้อะไรไงสมมติถ้าเรารักต้อมเพียงพอนะแต่ถ้าเราไม่อยากได้ต้อมแล้วอยากจะงัดแล้วแตกหักนั่นก็คืออีกเรื่องก็แล้วแต่คุณ
จริง จริง
ถูกไหมพี่แหม่ม
ถูกต้องที่สุดเก่งมากอ่ะต่อมามีอีกนี่
แล้วก็ เอามีอีก
เลือกสิ่งที่ดีให้แล้วยังจะว่าอีก แม่จัดสำรับให้แล้ว
สำรับ ว้าวแม่2556แล้วเป้า25สำรับ
สมมุติว่าเช่นเหมือนกับจะทานอาหาร
ค่ะ
แล้วตัวลูกสะใภ้เนี่ยจัดสำรับแล้วกันนะสำรับให้แล้วเรียบร้อยให้แม่ทานแม่ก็ยังหาเรื่องว่าอีกบ้านหนึ่งใกล้ตัวเลยเพราะว่าเป็นเพื่อนส้นิทอีกเหมือนกันเขาบอกว่าจัดให้เนี่ยนะแต่อันนี้เห็นใจแม่สามี
โอ ย ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมจัดให้แล้วตัวเองแยกไปทานกับลูกชายเขาอยู่บ้านเดียวกันอยากจะทานข้าวกับลูกชายแต่ถามว่าแม่จะเอ่ยลูกชายก็คงไม่รู้เรื่องลูกชายก็ทำแต่งานทำแต่งานนึกออกมาก็เป็นหน้าที่ลูกสะใภ้ที่จะต้องคอยสมานหรือว่านำพาให้มาเจอกันไม่อันนี้จะอ๋อแม่เขาชอบ
ไม่รู้ไง อยู่คนเดียว
ทานเองคนเดียวอ๋อแม่เขาเดี๋ยวเขาคุยโทรศัพท์เขาดูทีวีกับเพื่อน
ส่วนต้อมก็ไม่ไปถามหรอกแม่ชอบดูทีวีคนเดียวเหรอหรือว่าแม่ไงก็ไม่ถามไงเพราะต้อมก็เหนื่อยแล้วไง
ต้อมก็ไม่ผู้ชายก็ไม่ได้ละเอียดต้อมก็เหนื่อยไงแต่นี่ก็กันแล้วก็บางทีก็ให้แม่เตรียมอาหารให้แม่เสร็จแล้วเนี่ยแต่ชวนลูกชายเขาออกไปทานข้าวข้างนอกแม่จะรู้สึกยังไง
อ้าวไม่ได้สิ
นี่อย่าทำ
เราเป็นลูกสะใภ้ก็ต้องแบบคือไม่ต้องว่าสองคนตลอดคือเราก็ควรที่จะร่วมโต๊ะกันด้วยจะได้พูดคุยไง
นี่แหละ มีเนี่ยเพื่อนใกล้ตัวน่าสงสาร
แล้วเวลาทานข้าวด้วยกันก็ดีๆแม่ทานสิคะเนี่ยหมูสามชั้นดีนะคะทานค่ะเพื่อสุขภาพของแม่ค่ะ
อยากให้แม่เดทอะสิ
เปล่าอยากให้แม่ทานอะไรอร่อยอร่อย
นี่แล้วก็มีรสนิยมอีกนะบอกว่าแม่สามีเนี่ยชอบจะโบราณเดี๋ยวนี้มันสมัยไหนกันแล้วคะคุณแม่
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะจะงัดกันตอนเรื่องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่แหละ
เออใช่ใช่
เนี่ยใช่ไหมแม่ยังจะมาหาหิงอยู่อีกไม่ต้องแล้วเอานี่ก็มันดีก็ทาไปสิก็มันเหม็นน่ะอ๋อทาไปก่อนนี่ก็เพื่อลูกไม่ใช่เพื่อเราแต่แม่นี่คือสไตล์ของหนูหนูไม่ได้ทำอ่ะเอาแล้วเนี่ยตบกับแม่ผัวก็ลูกจะไปตบปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่างนี้อย่าทำนะจริงๆใครที่เป็นลูกสะใภ้อยู่อย่าทำแบบนี้คือเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเขาเจอมาก่อนเขามีประสบการณ์มาก่อนแม่สามีคุณอาจจะมีลูกอยู่11คน
นี่ไง
เขาเลี้ยงของเขามาดีเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ภูมิปัญญาชาวบ้านหรือโบราณเนี่ยมันดี
เดี๋ยวนะคะแม่มีลูกกี่คนนะคะ
สมมุติว่า11แต่มีเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งชื่อน้ำฝนมีพี่น้อง12คน
ไม่ลากพื้นเลยเหรอคะแม่ มี3ขา
สามว้าว นึกออกมาบางทีเนี่ยเรื่องราวของพอทานสามขา
สองขากี่หนึ่งหมด
ลากยาวมาเลย
ก็อไปอย่างเนอะเพื่อที่แบบ
อ
คือบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น
นอกจากว่าแม่สามีนั้นเนี่ยคือเจตนาไม่ดีหรือเรารู้สึกได้ว่าแบบ จะคอยใส่ร้ายป้ายสีเหมือนในละครสมมติถ้าอย่างนั้นอีกเรื่องนึงแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาผู้ใหญ่เขาตักเตือนเนี่ย เขาก็หวังดี
จ้ะ
ไม่ต้องไปงัดกับเขา
ไม่ต้องงัดแล้วเดี๋ยวค่อยไปเป่าหูต้อมเอา
เราค่อยไปประสานกับต้อมอีกทีคราวนี้เราพูดถึงในทั้งสองด้านแล้วเรามีวิธีแก้ไข
จ้ะ แก้ไขเลย
ข้อที่หนึ่งตามใจไปเถอะแม่สามีเนี่ย
ขนาดไหนล่ะคะ
ประมาณว่าแบบคือไม่ถึงขนาดว่า เขาจะต้องมาแต่งให้เราแต่งตัวอย่างนั้นอย่างนี้อะไรไม่ต้องไปถึงขนาดนั้น
ก็สมมติเขาพูดอะไรแล้วก็ค่ะค่ะแม่ไม่เป็นไร
ได้ค่ะได้ค่ะอย่าลืมทานนะจับฉ่ายทำมานี่มันดีมากเลยมันมีตั้งนี่ทานได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะแม่ขอบคุณนะคะ
จบ อย่าให้เขารู้
ไม่ได้เททิ้งกับดงข้าวอยู่ค่ะ
ดงข้าว
แหมคุณแม่ก็นึกว่าเทจับฉ่ายแม่ทิ้งกันสิคะ
หรืออะไรอย่างเงี้ย
จับฉ่ายอยู่ตรงนี้ค่ะ
ตามใจเขาไป
เอาตามใจเขาไปเนาะ
นะแล้วก็หัดเอาใจใส่แม่สามี
ถามไถ่หน่อย
ผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยก็ชอบคนเอาใจใส่
คุณแม่น้ำตาลขึ้นตายังคะ
ขึ้นตา
ก็ไม่ต้องรอให้ขึ้นตามะ
แต่แม่ก็รู้สึกว่าแบบเนี้ยมันเหมือนเบาๆไปนิดนึงแบบต้องฉีดน้ำตาลต้องฉีดอินซูลินหรือเปล่า
เดี๋ยวหนูพาไปโรงพยาบาลมะ
น่ารักไหมอย่างเงี้ยลูกสะใภ้อย่างเงี้ย
นี่เห็นมะ ก็เรียกแท็กซี่ให้แม่ให้แม่ไปเดี่ยว <laughs> คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
อ้าวทำไม
<laughs> ไปเดี่ยวเลยจ้า
ไปเลี้ยงเดี่ยวใช่ไหม
หัดดูแลบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะ
และอีกหนึ่งข้อก่อนจบในวันนี้นี่วันนี้เราพูดหัวข้อเดียวเลยนะ
ค่ะ ค่ะ โอ้เหรอคะแซ่บจังเลยอะ
แซ่บมากอีกหนึ่งข้อนะคะรีบมีหลานให้คุณย่าคุณยายอุ้ม
ขอให้จบเลยพอมีหลานปั๊บทุกอย่างเรื่องเงียบ
แต่มีหลานทั้งนี้ทั้งนั้นขอเสริมว่ามีหลานแล้วเราก็ต้องไม่ใช่ว่าปล่อยฟรีอีกเหมือนกันนะไม่รับผิดชอบไม่ดูแลใครจะไปส่งลูกก็ไปส่งไม่เตรียมอาหารไม่ควบคุมการผลิตเนี่ยไม่ได้
ก็ไม่ใช่อีก
ไม่ได้
แล้วเอาใจเขาหน่อยอุ้ยตาเหมือนคุณย่าเลย
ทั้งที่
ตาเหมือนเรามาก อุ้ยดูสินิ้วค่ะนิ้วคุณย่าเลยเนี่ยนิ้วคุณย่าเลย
ทั้งที่เป็นนิ้วฝั่งเราเลย
นิ้วฝั่งเราหมดโอ้โหดูลิ้นสิลิ้นโหนี่แต่ลิ้นแต่ไม่ได้คุณย่าไม่ได้ลิ้นหนีเนี่ย
อันนี้ก็เวอร์แล้วอันนี้คุณย่าก็จับได้แล้วว่าโกหกจับได้สิลิ้นแหม
<laughs> เอาคุณย่าจับได้เหรอ โอ้คุณย่ารู้ไง
นี่แหละค่ะก็นำมาฝากกัน
หมดแล้วเหรอหมดเวลา
หมดแล้วขออนุญาตฝากสั้นๆหนังสือนะคะเราก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับหนังสือแต่ละเล่มมาฝากกันอันนี้ก็จะเป็นหนังสือ
ค่ะ
Lonely Planet
ค่ะ
เป็นเหมือนนิตยสาร
อืม
ส่วนใหญ่แต่ก่อนนี่มันจะเป็นหนาๆสำหรับพวกที่แบบชอบเดินทางชอบท่องเที่ยว backpack อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ทำเป็นนิตยสารแล้ว
ค่ะ โอ้ดีจังเลยอ่ะ
เป็นภาษาไทยด้วยก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไม่ต้องเปิดแล้วก็มีภาษาไทยมีต่างๆมีทั้งยุโรปมีอเมริกาเอเชียประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองดูใกล้นี่เราใกล้จะเดือนเมษาแล้วเผื่อใครอยากจะไปเที่ยว
อ่านง่ายไม่ต้องเปิดดิ ค่ะ เนาะ
นะคะฝากไว้ด้วย Lonely Planet Magazine Thailand
จ้ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับเราสองคนสามารถเจอกันได้เลยทุกๆวันจันทร์อังคารบ่าย 2ถึงบ่าย 2:30เลย
ใช่แล้วนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรนะคะจาก Calvin Klein แล้วก็ Forever 21 ค่ะแล้วก็เครื่องประดับจากอู้หลาลาและ K-Aholic
ขอบคุณสถานที่นะคะ SB Design Square ที่บางนาค่ะ
อย่าลืมนะคะติดต่อพวกเราได้ที่ facebook.com/kathaleesripanshow นะคะหรือว่าอีเมลมา kathaleesripan.show@gmail.com ค่ะ
รู้ดีทุกเรื่อง
คุยเฟื่องทุกอย่าง
เพียงแค่บอกเราคัทลีศรีพรรณโชว์สวัสดีค่ะ
คัทลีศรีพันโชว์สวัสดีค่ะ
แล้วคงจะกระชะโอ้ย อันแซ่บปะล่ะ
ชอบที่ลุงก็อยู่ข้างเรา
ร่วมมืออย่างเป็นทางการต้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามีทุกคำตอบ
ไม่ใช่ค่ะ
รู้ดีทุกเรื่อง
คุยเฟื่องทุกอย่าง
รู้กันแต่เราคัทลีศรีพรรณโชว์
ศรีพันโชว์เอามา
เอาปะล่ะ
เปลี่ยนไหมคุณผู้ชมโอเคกับเราไหมล่ะ
บ้าหรือเปล่าแล้วสโลแกนอะไรรู้กันแต่เราไม่บอกใครเลยรู้กันสองคนได้ยังไงล่ะ
ไม่รู้กันแต่เรากับคุณผู้ชม
ก็ใช่ไงก็มีกันอยู่แค่นี้คุณผู้ชมกับเราคุณผู้ชมงงอีกเอาใหม่คุณผู้ชมสโลแกนเดี๋ยว
เอาใหม่นะ